เนาะ PG
ใช่ครับเป็นการร่วมมือกันแล้วก็แบบร่วมกับทาง แบบว่า Very Great นะครับจริงๆก่อนหน้านี้ก็จะมีเนาะ Punk Spy ด้วยนะครับแต่ตอนนี้ก็จะเป็นภาพยนตร์แล้วก็ร่วมด้วยกับทางช่องวันด้วยนะครับแล้วก็ทางเมเจอร์ด้วยเลย
ทำไมถึงหยิบเรื่องนี้มาทำเป็นหนังคะ
ครับโดยส่วนตัวแล้วจริงๆอ่ะเรื่องเนี้ยครับเป็นเรื่องที่ ครับผม ส่วนตัวแล้วนะครับเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่แบบว่าทุกคนอ่ะรอคอยมากๆที่จะให้ซี-นุนิวเล่นนะครับตั้งแต่แบบสมัยช่วงที่ ตอนนิ่งเฮียจบไปคนก็จะ
อืม
request อยากได้เรื่องนี้แบบให้น้องเล่นต่ออะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นอ่ะความรู้สึกเราคือว่าเรามี
กระแส
plan อยู่แล้วว่าเราจะทำเรื่องไหนต่อเนาะพอเราได้คุยกันอย่างเงี้ยครับทีนี้พอเราได้พูดคุยกับพี่ส้มเนาะทาง Very Great นะครับว่าแบบมีโปรเจกต์ภาพยนตร์ที่จะทำร่วมกับเมเจอร์เราก็เลย คิดว่าเรื่องไหนที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ วนมาตรงนี้ที่เราก็ไปนั่งอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจกับบทแล้วก็รู้สึกว่าตรง character กับน้องมากๆครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นอีก เขาเรียกว่าอีกแนวหนึ่งที่น้องๆไม่เคยได้เล่นเราไม่เคยได้ทำเพราะเกี่ยวกับภาพยนตร์สยองขวัญด้วยครับก็เลยรู้สึกว่าน่าสนใจก็เลยหยิบมาทำก็คุยกับนักเขียนว่าเราจะปรับจากนิยายที่ยาวๆมาเป็นเวอร์ชันภาพยนตร์ยังไงซึ่งนักเขียนก็ให้ความร่วมมือเพราะว่าเขาจะร่วมเขียนเป็นบทภาพยนตร์ด้วย
ถามพี่ส้มเองค่ะเป็นไงบ้างคะ
ค่ะก็จริงๆดีใจที่ได้ร่วมงานกับทาง partner ทั้งหมดค่ะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่ง Funwork ทางฝั่งช่องวันหรือทางฝั่งของ Major Cineplex ก็ตามนะคะโดยภาพยนตร์เรื่องนี้มันมากกว่าการที่แบบทุกคนจะได้ดูภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์เราอาจจะได้ใกล้ชิดกับน้องๆมากขึ้นอันนี้อาจจะลองติดตามในเขาเรียกว่าแผนการโปรโมทอีกทีนึงว่าน้องๆจะไปปรากฏตัวหรือไปทำกิจกรรมพิเศษกับแฟนคลับที่อยากได้ดูน้องในภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างไรนะคะอยากให้ฝากติดตาม
ค่ะกับทาง
เราจะพาน้องไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะพาไปได้
ช่องวันเองค่ะก็มาร่วมด้วย
ค่ะจริงๆแล้วทางช่องวัน31นะคะร่วมงานกับทางบ้าน Mandee Work แล้วก็บ้าน Very Great มาหลายโปรเจกต์แล้วก็ครั้งนี้จะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของทั้งสองบ้านนะคะก็ยินดีมากๆแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ได้ชักชวนเรานะคะเข้ามาเป็น Media Partner แล้วก็ยินดีที่จะทำ พาภาพยนตร์เรื่องนี้ไปให้ไกลที่สุด
ตัวเอกของเรื่องมั้งค่ะซี-นุนิวรู้สึกยังไงบ้างคะเล่นภาพยนตร์เรื่องแรกเลยทั้งคู่
โอ้โฮ อ้าว <chuckles> ครับก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของหนูกับเฮียเลยครับก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้รับโปรเจกต์นี้ครับแล้วก็ได้ร่วมงานกับทางเมเจอร์กับทางช่องวันด้วยครับฝากตัวด้วยนะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
พี่ซีล่ะคะร่วมงานกับน้องอีกแล้ว
ใช่ครับผมก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรมากพอมาถึงวันบวงสรวงก็แบบว่ารู้สึกกดดันเหมือนกันครับผมเพราะว่ามันเป็น ซีรีส์ที่แบบว่าทุกคนแบบว่าตามอ่านเยอะด้วยใช่เออนิยายตามอ่านเยอะด้วยครับผมก็จะทำให้เต็มที่เพราะเป็น
นิยายนิยาย
บทที่แบบว่าท้าทายเหมือนกันที่เรายังไม่เคยเล่นเหมือนกัน
อย่างอันนี้มันเป็นแนวสยองขวัญความน่ากลัวมันจะขนาดไหนคะพี่อ๋อปกติเห็นแบบสองคนนี้เขาแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่าง
อ๋อ <chuckles>
ผมว่า
เงี้ย
ความรักชนะความสยองขวัญแน่นอนครับผม
เยี่ยม
ก็คิดว่าน่าจะมี
เยี่ยม
เขาเรียกว่าผมว่าทุกคนเห็นในเวอร์ชั่นที่หวานๆมาเยอะแล้วสำหรับซี-นุนิวเนาะรอบนี้ก็ต้องสะพรึงกันหน่อยนะฮะต้องมีอะไรที่มันมากกว่าเดิมนะ
มันหวาน
ขอเล่นเป็นผีพี่เอา
ครับแต่ว่า
หนูเป็นผี
ขอเล่นเป็นผี เอาเป็นผีคู่เลยเหรอหนู
หนูเป็นผีเอง
แย่งกันเป็นผีแล้ว
แย่งกันเป็นผีแล้วงงนะฮะ
ตอนแรกจะแต่งหน้าผีมาแล้วครับผมเปลี่ยนใจ
อันนี้เตรียมเปิดกล้องเมื่อไหร่คะ
ครับ อ๋อ ก็บอกเลยไหมฮะ
บอกเลย
บอกเลยเหรอ <laughs> เร็วๆนี้ละกันแต่จริงๆจะบอกว่ามันมีการ
เร็วๆนี้เร็วๆนี้
แบบว่าเตรียมการคุยบทอะไรเรียบร้อยคือบทเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยครับก็จะเหลือลง
ใช่ค่ะ
detail เล็กน้อยนะครับแล้วก็จะมีเนี่ยเดี๋ยวน้องก็ต้องไปเรียน acting เพิ่มอีกนิดนึงเพื่อเข้าถึงบทนะครับแล้วก็ทางฝั่ง production ทางฝั่ง Very Great ก็จะทำการบ้านกันมากขึ้นแล้วก็ ไม่นานเกินรอแน่นอนเดี๋ยวยังไม่สามารถบอกได้ว่าช่วงไหนแต่คิดว่าทุกคนน่าจะตกใจ
แต่เห็นว่าจะแบบ
ใช่ใช่ค่ะคือสะพรึง
เข้าโรง
สะพรึง
สะพรึง
ปีหน้าปี66ใช่ไหมคะ
ปีนี้ครับ
เอาปีนี้เอ้ยปีนี้ 66
ปีนี้ปี 66
ปีนี้ 66ใช่
ใช่ใช่
ใช่ปีนี้เลย
งั้นแสดงว่าต้องรีบรีบรีบเร่งเลย
ใช่ครับเพราะว่ามีการแบบเตรียมการอะไรกันไว้แบบพอสมควรแล้วครับก็ รอนิดนึงครับผม
อ่ะฝากเลยค่ะฝาก
อ่ะ
ให้หนูฝากให้
ฝาก
อ่ะหนูฝากต่อ
หนูฝาก
ครับก็ฝากภาพยนตร์เรื่องแรกของหนูกับเฮียด้วยนะครับแล้วก็นักแสดงท่านอื่นๆด้วยครับเรื่อง
เดี๋ยวละ
ดับแสงรวีครับก็ เป็นภาพยนตร์ที่คิดว่าทุกคนน่าจะมีความสุขที่ได้ดูไปด้วยกันนะครับ
ครับผมพวกเราก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดความสามารถนะครับผมก็ฝากพี่พระเพลิงกับน้องระวีด้วยนะครับในอ้อมอกอ้อมใจครับฝาก support ด้วยครับ
ฝากเตรียมกิจกรรมด้วยค่ะเห็นเมื่อกี้พี่ส้มบอกมีกิจกรรม
ใช่ครับมีกิจกรรมแน่นอน
ใช่ค่ะ มีกิจกรรมพิเศษสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เยอะมากๆค่ะอยากให้รอติดตามช่องทางของ partner นะคะว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ
ก็เดี๋ยวรอติดตามว่าจะมีกิจกรรม Exclusive ยังไงบ้างนะครับบอกได้เลยว่า Exclusive แน่นอนแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็แน่นอนเนาะฉายทั่ว ประเทศ
และประเทศอื่นๆต่างประเทศด้วย
และประเทศอื่นๆด้วยไม่ใช่ถ่ายแค่ในประเทศไทย
ตอนนี้ เตรียมไว้กี่ประเทศแล้วคะพี่อ๊อฟที่ส่งไป
ตอนนี้ก็เนาะพอสมควรอยู่ครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพอถึงวันที่พร้อมเบ็ดเสร็จเมื่อไหร่ก็คงน่าจะแถลงอีกทีหนึ่งนะครับผม
พี่ออฟมีอะไรหนักใจไหมคะช่วงนี้ก็คือแบบว่าอยู่ด้วยกันก็ไม่น่าหนักใจแล้วมีเรื่องไหนที่หนักใจไหมคะพี่ออฟ
ครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่า เขาได้เล่นในบทบาทแบบ เขาเรียกว่าเยอะพอสมควรหมายถึงว่าเกี่ยวกับเขาเรียกว่า love line เนาะรอบนี้จะ love line ยังไงให้แตกต่างจากที่ผ่านมาแล้วก็รวมถึงแบบแน่นอนว่าภาพยนตร์สยองขวัญมันยากอย่างแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเรามีแบบผู้กำกับมือดีเนาะพี่บัณฑิตทองดีนะครับเขาก็กำกับหนังสยองขวัญมาพอสมควรดังนั้นน่ะคิดว่าน้องๆก็จะได้เรียนรู้จากพี่ออฟด้วยแล้วก็ทางพวกเราทุกคนน่าจะได้เห็นอะไรที่มันแปลกใหม่สำหรับแฟนคลับน้องหรือว่าคนที่ติดตามภาพยนตร์ไทยน่าจะเห็นในมุมมองที่แปลกใหม่ ครับฝากด้วยครับทั่วประเทศนะครับ
มาเลยครับ
ขอบคุณนะคะ
ต่อไปเป็นสัมภาษณ์ซี-นุนิวนะครับ